สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ นี่อยู่กับผมในเกม Minecraft นะครับเวอร์ชัน1.0.0.7 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพาไปประตูมังกรนะครับ แล้วถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้เป็น 1 ทุ่ม 23ไอ้3 32นะครับ 32 นาทีนะครับ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วย แล้วถ้ามีเสียงอะไรรบกวน ขอย้ำอีกทีถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วยนะครับ ให้คุณกดมาที่ ตอบสนองอีก เรามาเร็วๆสิ เฮ้ย เดี๋ยวถ้าคุณกด บอกว่าอมตะนะครับ ไม่มีชีวิตนะครับ แล้วเสร็จแล้วครับ ให้คุณกดมาที่ใส่รหัสเข้าเซิร์ฟนะครับ แล้วพิมพ์ตามผมเลยนะครับ เพื่อไปประตูมังกรกันนะครับ ตัวใหญ่เท่านั้นนะครับ ตัวใหญ่นะครับ เฮ้ย ไม่กดไม่เข้าไปวะ ให้พิมพ์ผมเลยนะครับ FINAL นะครับ แล้วเสร็จแล้วครับ ก็ให้คุณ เข้าเซิร์ฟเลยนะครับ มันช้าจังเลยวะ ผมขอตัดตอนไปตรงที่เข้าเซิร์ฟแล้วนะครับ ครับ ถ้าพอเข้าคลิป เอ้ย พอเข้าเซิร์ฟมันเรียบร้อยนะครับ แล้วจะอยู่ที่หมู่บ้าน NPC ใช่ไหมครับ ให้คุณหันไปทางไหนวะ ถ้าแรกก็ขออภัยด้วยครับ ผมย้ำตอนต้นคลิปแล้ว ให้คุณหันไปทางนั้นครับ บ่อน้ำนะครับ บ่อน้ำครับ ไปทางบ่อน้ำนะครับ อย่าแลกสิลูก อย่าแลก อย่าแลก ไปทางบ่อน้ำใช่ไหมครับ บ่อน้ำใช่ไหมครับ แล้วคุณขุดไปทาง ขุดลงไปครับ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ข้างๆ เนี่ย ขุดลงไปครับ แหลกจังเลย ถึงแล้วครับ ครับ นี่ครับ มาถึงแล้ว แบตหมดแล้ว มาถึงแล้ว แล้วผมขอกินน้ำยาตาสว่างนะครับ เพื่อจะไม่ให้เดินปักท็อตนะครับ ผมไม่ชอบนะครับ เดินปักท็อตไป แต่ปักท็อตมันก็ดีนะครับ ที่ทำให้เราหลงทางนะครับ มาถือดาบนะครับ ถือดาบ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วย ทางไหนวะ ได้ยินเสียงไหมครับ นะครับ มันอยู่แถวนี้สักอย่างนะครับ ไปแหลกจังเลย ผมขอตัดคลิปไปตอนที่ไปอยู่ตรงหน้าประตูมังกรครับ เรา นี่ครับ ก็มาถึงแล้วครับ นี่ครับ เป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ และคุณนำครับ หาได้ครับ ก็เป็นเวอร์ชันตอนใหม่เท่านี้นะครับ ใหม่ล่าสุดอันนี้ครับ ถึงจะไปได้นะครับ ให้คุณใส่ครับ ใส่ทั่วเลยครับ ก็จะหาเจอ แหลกก็ขออภัยด้วย ผมพูดจนจะจบคลิปแล้วคำว่าแหลกแหลกแหลกเนี่ยแล้วมันก็แหลกจริงๆนะครับ ผมนึกก็ใส่หมดแล้ว ค่ะอันนี้ครับ เพราะถ้าเราทำบนพื้นโลกนะเราจะไม่สามารถทำได้นะครับ ครับ พอได้สีดำแล้วครับ สีดำครับ แล้วก็ไปเลยครับ โหทีนี้มาโหลดเร็ว ใช้เวลาไปมากเลยนะครับ 7 นาทีละ 23 วิละ เสียเวลาไปตั้งเยอะ ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ นี่พอผมเข้ามาประตูมังกรเท่าไหร่อ่ะ ผมจะแหลกมากเท่านั้นครับ ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ได้มาได้ผลครับ ครับ จริงไหมครับ แหลกมากครับ ขอบอกครับ ครับเห็นเลือดของมังกรไหมครับ น่าจะเสียมังกรครับ ผมขอตัดคลิปไปก่อนนะครับ ครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูครับ มังกรครับ นี่ครับ ครับ นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ผมเห็นตัวก่อนนะครับ จะได้จับหน้าจอภาพไว้ เพื่อไปตั้งหน้าปก ฮัลโหลดิ แบตก็หมดแล้ว ผมลืมชาร์จนะครับ ผมกะว่า ถ่ายเสร็จผมจะลงเลยนะครับ ผมขอตัดตอนอีกสัก นี่ครั้งที่เท่าไหร่เนี่ย สี่แล้วเนี่ย ตอนก่อนนะครับ ครับ ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์นะ